สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ziller Touring นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับผม ผมเป็นใครผมชื่อซิรินะครับ ในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวท่อ SC Project นะครับที่ผมเพิ่งสั่งมาเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับ ผมกะว่าจะทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ แต่ว่า ผม ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ติดทำงานนะครับ ผมก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสได้ มาทำคลิปนะครับเพราะเพิ่งว่างจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นท่อ SC Project ปลาย สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็คอบอมนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ คอ อะไรอะ ไทเทเนียมอ่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่คอคอเลตเออ คอเลต นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายท่อนะครับ ค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียวนะครับ ผมใส่แล้วนะครับ ก็ ปลายหายนะครับ จากที่เมื่อก่อนวิ่งได้ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องตัดที่ เก้าพัน นะครับ ตอนนี้วิ่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กล่องตัดที่ เก้าพัน นะครับ ก็รถผมเป็นรถเดิมนะ ยังไม่ได้ทำข้าง ยังไม่ได้ทำกล่องหรืออะไรเลยนะครับ แบบเดิมๆเลยนะครับ ผมทำแค่ท่อนะครับ โอเค ว้าว กัญชา ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะ เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะครับ ถือถ่ายเองคนเดียว เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือเสียงของท่อนะครับ ค่อนข้างที่จะลั่นมากเลยนะครับ เสียงค่อนข้างเป็นทางทุ้มๆแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังตอนเบิ้ลนะ ผมเบิ้ลแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเขตหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเขาจะแจ้งเอานะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังพอประมาณนะครับ อันนี้แบบบิดกระแทกนะ แบบค่อยๆบิดนะครับ ถ้ารอบสูงๆหน่อยก็จะมีท่อยิงด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลั่นกันเลยทีเดียวนะครับ ถูกใจสายลั่นนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเสียงท่อลั่นๆนะครับ แต่ก็เปลี่ยนมาแล้วก็อยู่ให้เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะบิดได้ทุกที่นะครับ อย่างเขตหมู่บ้านเนี่ยก็ควรจะเบาๆหน่อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็คงจะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมแบ่งปันคลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะชอบในท่อทรงนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ